สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิว BMW ห้าสองศูนย์ ไอ E หกศูนย์ รถปี สองพันหก เกียร์ออโต้ รถใช้น้ำมันเบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊ส รถบ้านลำดับที่หนึ่ง เจ้าของใช้มือเดียวออกป้ายแดง book service อยู่ครบ กุญแจรีโมทอยู่ครบทั้งสองชุด รถมีประกันชั้นสาม เลขไมล์แท้วิ่ง หกหมื่นสองพัน กิโลเมตร ตรวจสอบประวัติได้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี เอ็ม ห้าสี่ หก สูบ สมบูรณ์มาก รถอัตราเร่งดี สมรรถนะดีเยี่ยมเกาะถนน ภายในลายไม้ ห้องโดยสารกว้างขวาง มีแอร์หลังเย็นทั่วถึง เบาะหนังแท้สีเทา เดิมโรงงาน ปรับไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบ รถสวยสีบางเดิมทั้งคัน สภาพหนึ่งในร้อย ยางมิชลินใหม่ทั้งสี่เส้น เจ้าของใช้รักษามาก รถสวยสภาพนางฟ้าหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ขอขายที่ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เล่มเอกสารพร้อมโอน สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ หก สอง สาม ห้า แปด ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง The Best Used Car ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ